สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
ถึงใครจะว่า
สตอบันแล้ว
ก็ไม่ได้แค่
ทำไมต้องแคร์ใครด้วย
ไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย
ก็อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง ถึงใครจะว่าเป็นคนอรอก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอรอก็เก่ง
ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง
สวัสดีค่ะทุกคน จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ เฮ้ ขยับกันหน่อยลูก
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F 2 F4 สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
แชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะครูพี่ตุ้มนะคะสุชาดานะคะผู้นำหลักล้านนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ มีของมาแถม การหอมแก้มเป็นของชำร
เสียงออกภาพชัดไหมคะ
วยถ้าใครอยาก
แอดมินช่วยกดลงนิดนึงได้ไหมคะ
หอมแก้ม
กดกล้องลงนิดนึง
สวยๆกดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวยออนไลน์ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณภาสวีนะคะสวัสดีโค้ชหญิงนะคะสวัสดีโค้ชร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีโค้ชพี่แก้วนะคะ เสียงออกภาพชัดไหมคะลูก เสียงออกภาพชัดไหมคะทุกคน
วันนี้
มีของมาแถม
คือการหอมแก้ม
เป็นของชำรวย
ถ้าใครอยาก
หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไล
เบิกบาน ตื่นเต้นตื่นเต้น
น์ ไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
เสียงชัดภาพชัดขอบคุณค่ะ
กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง
FC สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแช
เช้านี้หัวเราะหรือยังคะ
ท แชทรีบแชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลน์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 
เปิดเฟซบุ๊กไลน์
ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F 2 FC ยสินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา
นะคะ สวัสดีนะคะครูเพอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณธัญลักษณ์นะคะ สวัสดีโค้ชพรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เสียงออกภาพชัด นะคะ สัญญาณชัดนะคะ สปื๊ดสปาร์ตนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ คุณเจี๊ยบลีลดานะคะ สวัสดีนะคะ ไม่ทักใครแล้วนะ ตื่นเต้น สวัสดีคุณอ้อหรือเปล่าเนาะภาษาอังกฤษครูก็เก่งนะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้ว <laughs> ครูตื่นเต้นนะครูตื่นเต้นนะก็ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นครูต้องนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ครูสิตาและคุณเพร์ลผู้บริหารทุกท่านผู้นำหลักแสนหลักล้านทุกคน และนะคะ เรานะคะ พวกเรานะคะ นักเรียนที่น่ารักนะคะ ครูขอบคุณที่วันนี้ครูได้มีโอกาสมายืนตรงนี้นะคะ มาเป็น คนที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเรานะคะ ครูขอบคุณนะคะ ครูชื่อครูหมวยนะคะ หรือครูยาพัฒน์ที่แม่ครูสิตาตั้งให้นะคะ ชื่อครูหมวยยาพัฒน์เรียกง่าย ๆนะคะ อยากเรียกอะไรก็เรียก <laughs> วันนี้นะคะครูเองครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ตามหาความสำเร็จ ครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่โคตรของโคตรของโคตรขยัน แต่ในวันนั้นครูไม่รู้ว่าครูไม่รู้อะไร ครูไม่รู้ว่าสิ่งที่ครูทำไปทั้งหมดทำไมมันถึงได้สูญเปล่า และสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวใจเราคือเฮ้ย ฉันจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเป็นคนที่ล้มเหลวเท่านั้นหรอ เพราะฉันไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยสักอย่างเดียว นะคะครู เรียนรู้ลงมือทำค่ะ แต่สิ่งหนึ่งในหัวใจที่ครูเองครูเจอความสุขในหัวใจเนาะ ก็มันก็เหมือนหลายคนที่แบบเฮ้ยเคยสติแตกเหวี่ยงวีนแล้วก็ตามหานะคะเขาเรียกว่า อะไรนะที่จะเป็นสิ่งที่ให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ครูมาเจอครูสิตา นะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ครูคนแรกและครูคนเดียวของครูในโลกใบนี้นะคะ ครูเปลี่ยนแปลงชีวิต ครูมีชีวิตที่เรียกง่าย ๆว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มันเป็นคือในตอนแรกครูไม่ได้อยากทำออนไลน์ ครูไม่เคยคิดจะทำออนไลน์ เคยทำแต่ทำเพราะมีคนชวนแล้วมันก็ไม่โอเค มันทำไม่ได้มันไม่สำเร็จ และล่าสุดด้วยความที่เราอยากรอดเราก็หมดไปกับแบรนด์กระแสค่ะ ฉะนั้น 6 หลักนะคะ แบรนด์กระแส 6 หลักเงินก้อนสุดท้ายของบ้าน ฉะนั้น ครูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะพาตัวเองเข้าโลกออนไลน์ แต่ในวันหนึ่งที่เรารักและศรัทธาใครมากๆ เราอยากจะยืนข้างครูสิตา ครูพาตัวเองเข้าโลกออนไลน์ค่ะ ทั้งที่ ขายไม่เป็น ไม่รู้จักว่า Facebook ต้องเรียนรู้ยังไง ไม่รู้จักโลกโซเชียล ไม่รู้จักว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันขายได้ในวันนั้นนะคะ ครูพาตัวเองเข้านะคะ เป็นเขาเรียกว่าตัวแทน dropship ก็คือตัวแทนที่ไม่สต็อก ตัวแทนที่ซื้อมาขายไป บางทีก็ชนกันเหมือนเงินผ่านบัญชี เพื่อที่จะเอาลูกค้าเพื่อที่จะ service ลูกค้าในวันนั้น เพื่อที่จะ รักษาลูกค้าในวันนั้นแต่ครูไม่ได้เงินนะคะ ครูเปิดบิลไซส์เล็กนะคะ กับ TSW 3,500 บาทค่ะ แต่หัวใจครูมันบอกแล้วว่า ฉันคือคนที่ยืนข้างครูสิตา ฉะนั้น 3,500 ไม่ได้มีผลอะไรกับหัวใจของครูเลย ครูพุ่งเป้าตอนนั้นคือ VIP ค่ะ ตอนนั้นคือ VIP แล้วครูก็เรียนรู้ลงมือทำครูเปิดบิลนะคะเป็นกาแฟสินค้าชิ้นแรกของครูนะคะมี2อย่างก็คือ SM สมส่วนกับน้ำหอมหินมงคล แต่วันนี้ครูรับหน้าที่นะคะที่จะมาแบ่งปันเราเรื่องเกี่ยวกับ SM สมส่วนนะคะในวันนั้น ครูขายของไม่เป็นค่ะแต่ครูรู้แค่ว่าฉันอยากทำ นะคะครูเริ่มที่จะ เขาเรียกอะไรนะสั่งสินค้าก็คือเป็นชานมกาแฟโกโก้ ค้ากันค่ะ10 กล่อง จริงๆอยากได้ถึง10 กล่องไหมไม่ได้อยากได้นะในตอนแรกเพราะครูไม่มีเงินค่ะ แต่10 กล่องแถมแก้วโปรแกรมจิต1ใบ ครูอยากได้แก้ว <laughs> สารภาพนะคะครูอยากได้แก้วเพราะวันนี้เราจะรีวิวสินค้ายังไงในวันนั้นครูไม่รู้ว่าครูสวมหัวใจของการเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะครูไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเรียกว่าการสวมหัวใจเจ้าของแบรนด์ครูรู้แต่ว่าวันนี้ฉันจะโพสต์สินค้ายังไงถ้าฉันไม่มีแก้วของเขา ไม่มีแก้วที่มันคือสัญลักษณ์อะ แก้วความมั่งคั่งของ TSW เราไม่รู้เลย ตอนนั้นเป็น shop Teacher สิตาเนาะในวันแรกนะคะครูเปิดบิลมา10 กล่องค่ะ ทุกคนขาครูเคยแบ่งปันในไลฟ์นะคะ ครูขายของไม่เป็น ครูเริ่มจากการกินโกโก้ค่ะ ครูเริ่มจากการดื่มโกโก้ค่ะ แล้วครูก็ถัดมาเป็นชานมค่ะ สินค้าค่อยๆล่อยหลอที่มี10 กล่องนั่นแหละ ค่อยๆหมดไปค่ะ ครูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะทุกคนเพราะว่าครูดื่มกาแฟไม่ได้ค่ะ ใจครูสั่น ใจสั่นแบบเต้นตึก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 มือไม้ชาเหงื่อออกประหนึ่งว่าฉันจะขาดใจนี่คือครูในวันนั้นที่ครูไม่เคยแตะต้องกาแฟเลยค่ะ ครูกินชานม เหลืออยู่กินชานมมันมาค้ากันเนาะ ชานมกาแฟโกโก้โกโก้หมดแล้วค่ะ ขายไม่เป็น สิ่งที่ครูได้จากการที่วันนั้นครูขายไม่เป็น คือ ครูกินใช้สินค้าด้วยตัวเองโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเฮ้ย ฉันกำลัง ที่จะมีสร้างรายได้จาก TSW จากกาแฟชานม ไม่รู้เลยค่ะรู้แต่ว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เป็นไร ไม่มีใครสั่งไม่เป็นไรในวันนั้นเรายังสั่งตัวเองไม่เป็นเลยยังสั่งจิตตัวเองไม่เป็นไม่มีใครซื้อก็ไม่เป็นไรกูกินเองนี่คือครูนะครูดื่มเองนะคะแล้วสิ่งที่มันได้คือ โกโก้ทำให้ครูผิว นะคะนะคะจักรวาล confirm นะคะไม่เป็นไร โกโก้ทำให้ครูผิวเรียบเนียนขึ้น ชานมทำให้ครูผิวดีขึ้น และเมื่อโกโก้ชานมนะคะ เหลือชานม1กล่องที่ไม่ได้กินที่ยังไม่ได้ดื่มวันนั้น ครูนะคะก็หันมาหากาแฟค่ะ เพราะมันหมดแล้วโกโก้หมดแล้วค่ะแล้วครูไม่ได้มีความรู้สึกว่า ฉันจมทุน ทำไมฉันขายไม่ได้ ครูแค่รู้สึกว่าไม่เป็นไร กินเองได้ครูก็เลยเริ่มกินกาแฟค่ะ และพอเริ่มกินกาแฟ แก้วแรก ครูเริ่มหลงรักค่ะ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเฮ้ยเราลืมไปเลยว่าฉันไม่ได้ใจสั่นอีกแล้วฉันไม่ได้เวียนหัวฉันไม่ได้ตัวชามือชาเหงื่อออกอีกแล้วครูเริ่มรักกาแฟค่ะ10กล่องในวันนั้นครูขายได้1กล่อง คือขาย ชานมจากคนที่เราให้เขาชิมแล้วเขาชอบเขาก็เลยขอซื้อ1กล่องเขาเป็นแขกมาบ้านวันนั้นนะคะ แล้วก็ครูเริ่มที่จะโฟกัส ถามว่าวันนี้ครูคะครูทำยังไงคะครูถึงได้กาแฟ10กล่อง มันกลายเป็น10,000กล่อง ครูทำยังไง ครูกินใช้สินค้าค่ะ แต่ก่อนที่ครูจะกินใช้สินค้าก่อนที่ครูจะมาขายสินค้าในโลกออนไลน์ ครูเรียน การตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตาค่ะ เริ่มต้นครูเรียนที่เดชคัมภีร์เทวดาสร้าง ครูเริ่มเรียนรู้ค่ะครูยังไม่ได้ลงมือทำในวันนั้นเพราะในวันนั้นครูยังไม่ได้หัดขายของเป็นเรื่องเป็นราวนะคะครูเริ่มเรียนรู้ค่ะ เรียนคลิปมหากาพย์21 วันแบบตั้งใจไม่พอค่ะครูเรียนในคลิปของครูสิตาแทบทุกคลิปที่อยู่ในเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ ครูเริ่มเรียนรู้ค่ะ แล้วครูก็เริ่มลงมือทำการลงมือทำของครูคือเริ่มต้นจากการเรียนรู้ไม่พอค่ะครูบวกเป้าหมายไปด้วย ว่าวันนี้ถ้าฉันอยากจะมีเงินสัก100,000ฉันต้องขายกาแฟกี่กล่อง ฉันต้องขายน้ำหอมกี่ขวดในวันนั้นเพราะครูมาคู่กัน แล้วครูก็ตื่นรู้จากที่แม่ครูสิตาสอนว่า สินค้าอะไรที่เราขายได้ชิ้นแรก คือลูกคนโตของเรา ครูเริ่มนะคะขายน้ำหอมได้ ขาย SM สมส่วนได้แต่มันมาคู่กันนึกออกไหมคะทุกคนแต่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้ ครูเริ่มที่จะ วางเป้าหมายค่ะแต่ถามว่าในวันนั้นฝันของครูเป็นจริงหรือยังคะกาแฟ10,000กล่อง มันยังไม่เป็นจริงค่ะครูยังขายของไม่เป็นอยู่ดีแต่ครูเรียนรู้ค่ะ ครูเรียนที่มหากาพย์21 วันควบคู่กับเดชคัมภีร์เทวดาสร้างและไม่รวมที่ครูสิตามาสอนหน้าเฟซหน้าเพจ นะคะและพอครูวางเป้าหมายเสร็จครูก็เริ่มลงมือทำโดยการที่ครูไม่รู้ตัวเลยว่าครูคือ คนที่สวมหัวใจเจ้าของแบรนด์ค่ะ ครูเริ่มที่จะกินใช้สินค้า ออกสื่อ ครูออกมาสร้างตัวตน ครูออกมาทำให้คนเห็นครู ครูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ครูเริ่มที่จะดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะคะผมเผ้าครูก็จะคือเรียบร้อยแต่ว่าสวยแบบวันนี้ไหมยังไม่ได้สวยแบบวันนี้ค่ะ วันนั้นครูก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ป้าที่เรียนรู้ค่ะเป็นมนุษย์ป้าที่แบบ เฮ้ยเขาทำยังไงเขาถึงขายได้อะเฮ้ยเขาโพสยังไงอะ ครูเริ่มหาคำตอบค่ะครูมี Google สนับสนุน ครูมีพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook สนับสนุน ครูมี YouTube สนับสนุนค่ะและครูก็มีแม่ครูสิตาและแม่วิภาพรสนับสนุนค่ะ ครูเริ่มเรียนรู้จากการเรียนฟรี แล้วครูก็มาทำ แล้วครูก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะวันนี้ถ้าเราจะขาย SM สมส่วนได้ เราต้องเป็นยังไงคะทุกคนครูจะเป็นปลาพยูนเกยตื้นเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมคะ ครูจะเป็นหมีเป็นพะโล้เหมือนเมื่อก่อนได้ไหมคะน้ำหนักตอนนั้นครู70นะคะ ครูเริ่มกินใช้สินค้า ครูไลฟ์ตอนไหนครูจะดื่มสินค้าตอนนั้นนะคะ ครูไลฟ์ตอนไหนดื่มตอนนั้นค่ะ ต่อให้ครูไลฟ์ตอน1 ทุ่มครูก็จะต้องดื่มกาแฟค่ะ ครูเริ่มนะคะครูขอบคุณแก้วโปรแกรมจิตของครูในวันนั้นนะคะที่เขายังอยู่กับเรา นะคะ เมื่อก่อนครูไม่ได้มีจานรองแก้วสวยๆแบบนี้ ไม่ได้มีช้อนสีทองแบบนี้นะคะเพราะตอนนั้นไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อนะคะครูก็เริ่มออกมาไลฟ์สดแบบนี้ค่ะทุกคนครูกินใช้แต่มันไม่ใช่แค่ กินใช้อย่างเดียวค่ะ ครูพัฒนาตัวเองด้วยนะคะขอบคุณจักรวาล confirm ครูพัฒนาตัวเองด้วย ครูทำตัวเองให้ ดูดี ดูดีในแบบที่ครูเป็นในวันนั้นครูก็อาจจะเป็นเสื้อตัวละ199 200ตุ้มหูคู่ละ20แหวนเหวินไม่มีค่ะ accessory ไม่มีค่ะ มีแค่ชุดนะคะ ครูก็ออกมากินใช้แบบนี้กับแก้วโปรแกรมจิตค่ะ แก้วโปรแกรมจิตของครูมูลค่า นับไม่ได้นะคะเพราะไม่มีใครผลิตขาย นะคะครูเริ่มที่จะออกมากินใช้สินค้าในวันนั้นไม่มีจานรองแก้ว สวยๆไม่มีแบบนี้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมี คือความรัก ครูรักกาแฟ เพราะเขาอยู่ในสายเลือดของครู ครูดื่มเขานะคะวันไหนถ้าไม่มีเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้นะคะแต่มันไม่ใช่อยู่ไม่ได้เพราะเราขาดกาแฟค่ะอยู่ไม่ได้เพราะเขา นะคะอยู่ในสายเลือดเราทุกอนูเซลล์ของครูมี SM สมส่วนอยู่ทุกวันค่ะ ครูยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะสิ่งที่ครูได้ครูไม่ได้รู้สึกว่าครูขาดแคลนหรือว่าจมทุนหรือว่ากลัวเปลืองค่ะ หุ่นครูที่ได้จากวันนี้เมื่อก่อน70กว่านะคะประมาณสัก73นะคะตอนนี้ตั้งอยู่ประมาณสัก58นะคะ ครูยังทานมื้อที่เขาเรียกว่ามื้อดึกกับครอบครัวแบบสบายๆนะคะครูเริ่มที่จะ ดูแลตัวเองหันมารักตัวเองผิวพรรณครูดีขึ้นเพราะครูดื่มโกโก้กับชานม แต่สัดส่วนครูเล็กลงเร็วมากจาก กาแฟ SM สมส่วนกาแฟของเรานะคะครูเริ่มออกมากินใช้ให้คนเห็นแบบนี้ค่ะ ถามว่าครูไลฟ์ตอนเย็น เช้าดื่มไหมคะ ใครเคยฟังครูไลฟ์บ้างครูเคยเล่าให้ฟังใครทายถูกครูมีให้นะคะครูมีของขวัญให้ ใครอยากได้ครูมีของขวัญให้นะคะนะคะ ครู ดื่มกาแฟตอนเช้า1ครั้ง ตอนสายโกโก้ หลังมื้อเที่ยงกาแฟ เย็นโกโก้ ถ้ามีดึกอาจจะเป็นโกโก้หรือชานมนึกออกไหมคะฉะนั้น SM สมส่วนจะอยู่ในร่างกายของครูนะคะประมาณ 4-5 ซองต่อวัน ถามว่าวันนั้นครูมีเงินไหมคะ ครูเก็บไว้ขายได้ไหมคะ ครูได้กำไร ครูเก็บไว้ขายได้ไหมคะ แน่นอนครูขายได้ แต่วันนี้สิ่งที่ครูกำลังทำครูไม่รู้ว่าครูกำลังสวมหัวใจการเป็นเจ้าของแบรนด์ ครูเก็บไว้ขายได้ค่ะแต่ครูเหลือเฟือในหัวใจค่ะ ครูลงทุนกับตัวเองค่ะ เก็บคีย์เอานะลูกครูลงทุนกับตัวเอง ก็คือกินใช้สินค้าของเรานี่แหละ นะคะวันนี้ไหนๆจะกินแล้วไหนๆจะดื่มแล้วก็ออกสื่อค่ะลูก หอมมาก ครูไม่ใช่ดื่มแล้วก็สักแต่ว่าซดหวบหวบหวบครูจะทำให้คนที่เขาได้เห็นไลฟ์ของครูเขารู้สึกว่า เขาอยากกิน เขาอยากได้ กาแฟอะไรหรอ สายตาแววตา ที่เรามองกาแฟของเราไม่ใช่มองแล้วก็จัดการซดหวบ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  ให้มันหมดแก้วไม่ใช่ค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นการคน ครูก็ยิ้มกับกาแฟเพราะครูเรียนการตลาดเหนือมนุษย์ ฉะนั้นอะไรที่มนุษย์เขาทำครูจะไม่ทำหลายคนอาจจะทำไมต้องยิ้มล่ะแม่ ทำไมต้องมองล่ะคะครู มันคือ ภาษากาย ภาษากายค่ะ ก็คนในจอเขาไม่ได้รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไง เขาไม่ได้รู้รสชาติเป็นยังไง body language ภาษากายค่ะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยกระดิกพูดได้เท่าที่พูด <laughs> อร่อยมาก อ่ะดื่มหมดไม่ได้นะคะ ขอบคุณแอดมินดื่มหมดไม่ได้นะคะทุกคน พอดื่มแล้วเพลินเดี๋ยวไม่จบไลฟ์นะคะ หอมมากค่ะครูทำให้ทุกคนเห็นและอยากกินค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังมี นะคะ ที่เราขาดไม่ได้เพราะเราเรียนการตลาดเหนือมนุษย์ค่ะการรักสินค้า การบอกรักสินค้าก่อนครูไลฟ์ครูก็กราบเขานะคะ ก่อนครูนอนเมื่อคืนครูจัดเชลฟ์นี้กับแอดมินนะคะขอบคุณแอดมินด้วยครูก็กราบเขานะคะ แล้วเมื่อเช้าครูก็มาคุยกับเขาอีกว่าวันนี้เราจะออกมาสร้างคุณค่าให้ผู้คนด้วยกันนะลูกคนทั่วโลกต้องรู้จักหนูนะลูกคนทั่วโลกต้องรู้จัก SM สมส่วนนะลูกคนทั่วโลกต้องได้กินหนูนะลูกคนทั่วโลกจะแข็งแรงหุ่นดีมีสุขภาพดี ครูออกมาคุยกับเขาแบบนี้ค่ะ โดยที่ครูทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ครูไม่รู้เลยว่าการตลาดเหนือมนุษย์ของครูสิตามันมหัศจรรย์มาก ไปส่องเฟซบุ๊กครูหมวยรวยปังดังยกทีมนะคะ และจะต้องมีคือถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องมีคำถามว่าหรือคนที่ไม่ได้เรียนว่าเฮ้ยครูทำยังไงครูหนูไม่เห็นครูจะโพสต์กาแฟเป็นเรื่องเป็นราวหรือหนูไม่เห็นครูจะโพสต์อะไรเลย ครูเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูเอามาใช้ ควบคู่ไปกับ การขายสินค้าออนไลน์ ฉะนั้นอะไรที่มนุษย์ธรรมดาเขาทำครูไม่คิดค่ะ ครูจะคิดแต่สิ่งที่เฮ้ย กฎจักรวาลเขาว่ายังไงแม่สิตาสอนครูเรื่องอะไร แม่วิภาพรบอกครูเรื่องอะไร ครูก็จะมาปรับใช้เอามาประยุกต์ให้เป็นเรา ครูไม่ได้แค่แกะรอยคนสำเร็จนะคะครูไม่ได้แค่ก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางค่ะแต่ครูใส่ไอเดีย ใส่ความรู้สึก ใส่ความรักลงไปในนั้นด้วยฉะนั้นในทุกๆคลิปการโพสต์ของครูมันมีค่าพลังงาน มันมีคำอธิษฐานจิตอยู่ในนั้น ฉะนั้นมันเหมือนแค่เราเล็งปืนค่ะปึ้งเข้าเป้า แต่ถ้าวันนี้เราไม่เรียนรู้ การตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตา เราจะยิงปืนยังไงคะเราไม่รู้ว่าเป้าเราอยู่ไหนเราก็เล็งปึ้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 งกระจัดกระจายค่ะ ครูเอามาปรับใช้ ให้เป็นตัวครูในวันนี้ค่ะ งานของครูง่ายๆสบายๆในทุกๆวันครูมีหน้าที่ที่ครูต้องรับผิดชอบ แล้วก็ทำรีวิวถ่ายรูปสินค้า ทำงานอยู่บ้าน อยู่กับสินค้าที่ครูรัก ข้างหลังมีเจ้าของหมดแล้วนะคะทุกคนอันนี้ครูขอยืมนะคะสำหรับคนที่ครูยังไม่ได้ส่งให้ ครูขอยืมนะคะข้างหลังมีเจ้าของหมดแล้ว เจ้าของเขานะคะ รอเขาอยู่ตอนนี้เสร็จไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะแพ็คคืนโอเคไหมลูก และนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่ง ถ้าพวกเราฟังครูดีๆ ครูจะบอกว่ายังไงคะเขามีเจ้าของหมดแล้ว เขามีเจ้าของตั้งแต่ ที่ครูคีย์ออเดอร์แล้วค่ะ ที่ครู คีย์ออเดอร์ให้ TSW ส่งให้ให้บริษัทส่งให้มันมีเจ้าของตั้งแต่ยังไม่ได้ผลิตแล้วค่ะ นี่คือภาษา ที่ครูพูด การตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตาครูเป็นคนหนึ่งที่ขายของไม่เป็น ทำไมครูขายได้เป็นหมื่นกล่อง ลองคิดดูสิคะหมื่นกล่องซูเปอร์ VIP กี่คน ถ้าจะมีคนมาช่วยครูขายล่ะ Super VIP 15 คน ได้1กล่องได้ 10,000 กล่อง ง่ายไหมคะ ง่ายมาก แต่วันนี้เราลืมไปหรือเปล่าสำหรับคนที่จับโทรศัพท์แล้วโพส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  เราลืมไปหรือเปล่าว่าเฮ้ย เรามีครูดีนะ เรามีราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่นะ เราลืมไปหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกคนค่ะการเรียนรู้สำคัญมากครูเป็นคนหนึ่งที่ นะคะมีวันนี้ได้จากการเรียนจริงๆ จักรวาล confirm นะคะ มันง่ายมากค่ะ ถ้าเราโฟกัสถ้าเราเอาจริง และที่สำคัญความสม่ำเสมอค่ะ ทุกวันนี้ครูก็ยังนะคะที่เวลาไลฟ์สดในหน้าเพจ ครูก็ยังดื่มกาแฟอยู่ครูก็ยังยกแก้ว โกโก้ยกแก้วชานม ครูก็ยังยกค่ะ แล้วครูก็วางค่ะครูไม่เคยพูดคำว่าฉันขายสักคำ นานๆจะออกมาทีนึงว่าจะจัดโปรโมชั่นให้ ครูไม่เคยพูดคำว่าเฮ้ยมาซื้อฉันสิ เฮ้ยของฉันดีนะ เฮ้ยเธอกินแล้วเธอจะแข็งแรงนะมาซื้อฉันสิไม่ค่ะ ครูเป็นคนที่ไม่ง้อขอตื้อคนนี่คือเอาจริงๆลึกๆคือสันดาน คือนิสัยของครูครูไม่ชอบง้อคน ถ้าเราบอกว่ามันดีคือดี ซื้อไม่ซื้อแล้วแต่แต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาซื้อเรา ใครบอกครูบอกเอง นี่ก็คืออีกหนึ่งภาษาที่ครูใช้ ซึ่งครูเอามาจากไหนคะครูก็เรียนเหมือนพวกเรา ครูก็เรียนกับครูสิตาเหมือนพวกเราค่ะเรามีครูคนเดียวกัน แต่การลงมือทำของเราหรือเปล่าที่ต่างกัน วันนี้ถ้าเราคิดว่า TSW คือคำตอบ SM สมส่วน คือคำตอบ ก็แค่เชื่อค่ะ ก็แค่ลุยค่ะก็แค่ลงมือทำสม่ำเสมอค่ะ เริ่มเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้างคะแม่ แน่นอนค่ะ การแต่งกาย วันนี้เจ้าของแบรนด์ ต้องแต่งกายแบบไหนคะ ตุ้มหูคู่ละ20 บาทยังใส่ได้อยู่ค่ะ มันคือ prop ครูเป็นคนหนึ่งที่สวมหัวใจเจ้าของแบรนด์ตลอดเวลานะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะลูก แต่ครูรู้ว่าเฮ้ย ในวันนั้นครูแค่ อยากจะ ทำยังไงให้คนรู้จัก กาแฟของฉันโกโก้ของฉันชานมของฉันทำยังไงที่คนจะหันมาสนใจ ทำยังไงที่คนจะรู้ว่าเฮ้ยสินค้าเนี่ยดีมากๆเลยนะ ฉะนั้นการลงทุนกับตัวเองและการทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ สำคัญมาก สำคัญมากกว่าการที่เราจะโพสต์ตึ้งตึ้งตึ้งวันหนึ่งเป็น100โพสต์สังเกตตัวเองไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ สังเกตตัวเองไหมคะว่าทำไมเราถึง ไม่มีผลตอบรับทำไมเราถึงทำได้บ้างไม่ได้บ้าง วันนี้การเรียนรู้สำคัญมากและครูเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาในวันนี้ ทุกคนสำเร็จได้ ทุกคนคู่ควรที่จะมีผลลัพธ์ใหญ่ ครูจำได้แทบทุกคนที่เข้าเรียน ใครเรียนรู้ก่อนคนนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ นะคะวันนี้สำคัญมากๆคือการเรียนรู้ค่ะอย่ามัวแต่ตามหาวิธีการเพราะถ้าความคิดไม่เปลี่ยนวิธีการมันก็ไม่มาค่ะ ครูทุกวันนี้ครูอยู่กับวิธีการ 20% แต่ 20% ของครูคือทั้งวัน 20% ของครู ยังมีนะคะคำพูดที่ครูใช้บอกตัวเองครูได้คีย์แพงจากแม่ครูสิตา ครูขายของไม่เป็น แม่สิตาบอกว่าทำไมไม่พูดล่ะลูกรักการขายฉันรักการขายฉันรักการขายฉันรักการขาย พูดจนทุกวันนี้คือฉันรักการขาย ฉันเป็นคนขายดี ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันหยิบอะไรมาขายดีทุกอย่างเลย มีแต่คนอยากซื้อสินค้าของฉัน ซื้อสินค้าของฉันไม่พอ กลับมาเป็นทีมงานฉันด้วย กลับมาเป็นขุนพลฟ้าครูสิตากลับมาเป็นคนที่โคตรเพชรทรงพลังมายืนเคียงข้างครูสิตาด้วยกัน ครูอยู่แบบนี้ค่ะ ครูอยู่กับการโปรแกรมจิตอยู่กับการสั่งจิตอยู่กับการที่พูดกับตัวเองและมือของครูก็ทำงาน ฉะนั้นครูจะไม่มีนะคะโอกาสที่จะแวบไปคิดเรื่องอื่นเลย ฉะนั้นพลังโฟกัสสำคัญมากค่ะ พลังโฟกัสสำคัญมากจริงๆการเรียนรู้ก็สำคัญมันต้องไปด้วยกันค่ะวันนี้หลายคนเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าคะ เรียนอย่างเดียว ไม่ลงมือทำไม่กล้ากลัว ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง ฉะนั้นครูมั่นใจว่าทุกคนอยู่ในห้องนี้ นะคะเราจะได้ยืนข้างครูสิตาด้วยกันแน่นอนเพราะเราเป็นคนที่รักการเรียน เราแค่ไปเพิ่มการลงมือทำให้มันมากขึ้น นะคะง่ายๆสบายๆโอเคไหมคะทุกคน ฉันรักการขายฉันเป็นคนขายดีบอกตัวเองแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ลืมตาตื่นก็พูดเลยเพราะครูเป็นนะคะ ไม่ว่าจะก่อนนอนคือช่วงสลึมสลือครูจะพูดในสิ่งที่ครูสิตาสอน ครูจะโปรแกรมในสิ่งที่แม่ครูสิตาสอนตลอดเวลาเรียกง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าจับตัวมีสติได้เอียงซ้ายขอบคุณเอียงขวาขอบคุณขอบคุณสินค้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ทุกคนสนับสนุนเราทุกสรรพสิ่งสนับสนุนเราครูก็จะพูดแบบนี้ตลอดว่าฉันเป็นคนที่โชคดีมากๆโอเคไหมคะทุกคน นะคะลองนำไปใช้ดูค่ะ ลองนำไปใช้ดูลองเรียบเรียงให้มันเป็นตัวเราเอามาประยุกต์กับตัวเรานะคะ โอเคไหมคะทุกคนวันนี้ครูหวังว่าสิ่งที่ครูนำมาแบ่งปัน จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับพวกเราให้พวกเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน นะคะและนะคะครูนะคะ อยากบอกว่าครูขอบคุณ ครูขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจนะคะตั้งจิตตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันเราจะไปยืนข้างครูสิตาด้วยกันโอเคไหมคะ แล้ววันนี้นะคะว่าเด็ดพรุ่งนี้ค่ะ เราจะพบกับนะคะผู้นำหลักแสนอีกหนึ่งท่านที่ ประสบความสำเร็จแบบสุดยอดมากๆนะคะเราจะพบกับคนที่อดีตเคยทำงานก่อสร้าง อดีตเคยเป็นคนใช้แรงงาน อดีตเคยไปเป็นผีน้อยที่ประเทศเกาหลี ปัจจุบันประสบความสำเร็จเป็นผู้นำหลักแสนกับ TSW นะคะพรุ่งนี้เราจะพบกับโค้ชนกค่ะ นะคะโค้ชนกพัทวันจะมาคุยกับเราพรุ่งนี้นะคะในหัวข้อว่าคุยกับคนอย่างไรนะคะให้คนสนใจพรุ่งนี้เจอกับโค้ชนกนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ เลิฟๆ